เบาๆเบาๆอาเอ อ่างกิมกัง
เออ
กิมกังจา ลาเตียเดี๋ยวน้องล้มเดี๋ยวน้องล้ม บงโบ ลายตาเฮีย ดูร้องเพลงตาเฮีย
ชอบเลยนะ
ชอบชอบ แรงไปแรงไปลูก อ่างอ่างเอ แรงไปลูกแรงไปเดี๋ยวน้องอ้วก
โอ้ย
อ่างเอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องรับไม่ไหวอ่างกิมกัง กิม มันสบายมัน แม่ว่ามันคงสบาย
แล้วดูมันเกาะได้วยนะ
เกาะ มันสบายมัน ถ้ามาฝั่งนี้หมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รับ
มันก็หงายอยู่
balance พี่นายต้องไปอยู่ฝั่งนู้นเออ
เออถ้าน้องคนเดียวได้
เอ
เอ
อ
อ่างกิมกัง กิมกังจาลาเตีย
ไม่ได้ เออพี่นายต้องอยู่แบบนั้นแหละ
วงโวลาตา เราเพลงเอง เอกันเอกันเอ อ่างกิมกัง กิมกังจา ลาเตีย